สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ <coughs> วันนี้อาจจะส่งราคาหรือว่าส่งคลิปช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าโค้ชกำลังรอดูโครงสร้างของกราฟนะคะว่าเอ่อกราฟเขาจะทำอะไรหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะเขาได้เบรกเปรี้ยงลงมานะคะเบรกเปรี้ยงลงมาทำให้เรารู้เฮ้ย กราฟจะไปไหนนะคะ แต่ใน time frame ใหญ่ยังไงก็ follow buy อยู่ดีนะคะ แต่ใน time frame เล็กๆ อาจจะทำให้หลายคนเฮ้ยตกใจกราฟจะไปไหนยังไงแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ <coughs> อย่างที่บอกก็คือว่าเขาเอ่อทำโครงสร้างใช่ไหมคะเมื่อคืนเนี้ย <coughs> เมื่อคืนนี้กราฟทำโครงสร้างตรงนี้ใช่ไหมคะ อย่างที่โค้ชบอกนะคะว่าเขาตอนแรกที่เรามองกันก็คือมองเป็นในส่วนของ expanding ใช่ไหมคะ มีนอกในใช่ไหมที่เราคุยกันนะคะ เสร็จปุ๊บ <coughs> ตอนแรกตรงเนี้ยมันควรจะต้องเป็น E ได้แล้วใช่ไหมอ่าแต่ปรากฏว่าปรากฏว่าเป็นไงคะ นางลงลึกเลย นางเบรกนะคะ เบรกด้วยเหตุอันใด เบรกด้วยเหตุอันใดคะ ก็ด้วยเหตุ symmetrical ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้นะคะ ไม่สามารถขึ้นได้นางเบรกข้างล่าง แล้วก็ break low อย่างที่โค้ชบอกนะคะ ถ้าเขาผ่าน สามพันสี่ร้อยห้า อันนี้เราต้องเปลี่ยนความคิด อ่า ปรากฏว่ามันก็ผ่านแล้วมันก็เทลงมา แต่ในการลงของมันเนี้ยครั้งเนี้ยนะคะ มันทำให้เราได้ไม่เห็นอะไรหลายอย่างเนาะ มันทำให้เราได้เห็นบางสิ่งตามติงนะคะ เห็นอะไรบ้างไปดูกันนะ เห็นอะไรเห็นอะไร หลายคนแบบว่าเฮ้ยมันลงแล้ว sell หรือเปล่าสำหรับโค้ชมองว่าเออเขาอาจจะแค่ย่อหรือเปล่าเอออาจจะแค่ย่อมาเพื่อที่จะไปต่อนะคะ ถ้านะถ้าเกิดว่ากราฟตั้งลำแถวนี้นะคะอ่าเป็น falling หรืออะไรใดๆ แล้วก็เบรกนะคะเบรกราคาสามสามสามแปดสองนะคะ retest กลับมายืนตรงนี้ได้นะคะกราฟก็จะกลับขึ้นไปที่สามพันสี่ร้อยห้าสี่ร้อยสิบ เอ่อสี่ร้อยสิบสี่สิบห้าอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็หรือเบรกไปกว่านี้ อืม แล้วก็ถ้าถ้าเบรกไม่ได้ก็เดี๋ยวจะลงมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อถ้าเรา follow buy นะคะ ถ้าเรา follow buy ก็อาจจะต้องเอ่อรอนะคะ กราฟลงมาไม่เกินเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบแปดแปดสิบสองอะไรเงี้ยสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบแปดแปดสิบสองนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อกราฟลงมาตั้งลำแถวนี้แล้วเบรกขึ้นไปนะ <coughs> retest กลับมากราฟก็จะขึ้นไปที่สามพันสี่ร้อยห้านะคะสี่ร้อยห้าถึงสิบสี่นะคะอ่าสามพันสี่ร้อยห้าถึงสามพันสี่ร้อยสิบสี่นะคะ นี่คือชุดที่หนึ่งเนาะอืมถ้าเกิดว่าไม่ผ่านโซนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาลงมาใหม่ นะเดี๋ยวเขาลงมาใหม่แล้วลึกกว่าเดิมเนาะทีนี้เอ่อแล้วถ้ามันไม่ไปอย่างนี้ล่ะ มันจะยังไง ก็ อันอื่นนะคะ ที่เราคิดว่าถ้าเกิดว่ากราฟทำให้เรามั่นอกมั่นใจว่าเขาจะต้องลงจริงจังนะคะ ก็คือต้องเบรกสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสามตรงนี้นะคะเขาต้องเบรกลงมาค่ะ เบรกลงมาแล้ว retest ขึ้นไปไม่ผ่านนะคะ เดี๋ยวเขาลงต่อเลยถึงสามพันสามร้อยยี่สิบห้านะคะสามพันสามร้อยสี่สิบสามสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้านะคะ ถ้าเขาเบรกลงมาแล้วก็ retest ไม่ขึ้นจริง ๆ เขาก็จะลงแบบนี้ อ่า อย่างนี้นะนะคะ แต่ถ้าเขายังไต่ไต่ลำดับลำเซิงลำเซิงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็breakout แบบนี้ก็ขึ้นแน่นอนนะคะก็ก็จะขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตั้งลำปุ๊บก็ขึ้นเผลอๆไปไกลกว่าเดิม ตามที่เราคาดการไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ อ่ะทีนี้มาดูโครงสร้างใหญ่อ่าโครงสร้างใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของกราฟนะคะ ยังไปไม่ถึงเลยเนาะเป้าหมายอยู่ที่สามสี่เจ็ดสี่นะคะสามสี่เก้าหกสามห้านู่นนะคะ ไปถึงสามห้าทีนี้ถ้าเราจะมองในส่วนของโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นนะคะ โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นเอ่ออย่างเป็น H H หนึ่งหรือว่า M สามสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ตอนนี้กราฟสร้าง pattern ละอ่าแต่แต่โค้ชอะกลัวว่าอาจจะแบบ <coughs> ถ้ากราฟเบรกอย่างที่บอกเนาะเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่อะไรตรงเนี้ย ลงมาก็ก็จะต้องขา buy ต้องมาตั้งรับข้างล่างนะตั้งรับที่สามสามห้าแปดสามสามห้าหนึ่งสามสามสี่หนึ่งสามสามสามห้าหรือสามสามสองห้าอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกเนาะถ้าเขาเบรกอ่ะเมื่อกี้นี้ที่เราคุยกัน ถ้าเบรกเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสามอ่า ลงมาได้ใช่ไหมคะ เขาก็จะลงมาที่สามสามสองห้าตามที่บอกนี่ไงใช่ไหมสามสามสองห้าสามสามสามเจ็ดสามสามสี่ศูนย์สามสามห้าสองอ่าสามสามเอ่อน่าน่าจะลงลึกนะคะห้าสองน่าจะได้นะคะอ่ะประมาณนั้นก็คือจะมาให้ถึงสามเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาตั้งรับตรงนี้เลยนะคะ มาตั้งรับตรงนี้เลย ตั้งรับ buy ตรงนี้ เนี่ยมีโอกาสถึงตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเบรกสามสามเจ็ดสี่เจ็ดสามอะไรตรงนี้ลงมาได้นะคะอ่าพอกันกับอ่า <coughs> โซนนี้เนี่ยนะคะที่ที่บอกไว้อะค่ะ ถึงสองห้าใช่ไหมคะอ่าก็มาทำ E หรือพอแล้ว E ยก low ไปเลย จบแถวแถวนี้แหละเจ็ดสามเจ็ดสี่อะไรตรงเนี้ย แต่แต่ อาจจะต้องเลื้อย อ่า อาจจะต้องเลื้อยนะคะ อาจจะแบบไม่กระโชกโฮกฮากลงมาแบบนี้ อาจจะต้องแบบเลื้อยขึ้นไป อ่า แบบนี้ แล้วก็เบรกเปี่ยง แบบนี้นะคะ ถึงจะได้นะคะ ก็อาจจะต้องเลื้อยออกข้าง เนาะแต่ถ้าจะวิ่งเลนตรงนะคะ ต้องลงเลย มันถึงจะถึงราคาลึกส่วนนี้ได้นะคะ แต่ถ้าออกข้างไปออกข้างไปเต็มที่ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณราคาปัจจุบันเนี่ยนะคะเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าอะไรตรงเนี้ยค่ะ แต่เขาก็คือต้องขึ้นไป take ลงมาขึ้นไป take ลงมาแถวเนี้ย แล้วก็ทำโครงสร้างได้ก็ต้องเบรกเบรกไป อืม ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น A ไปแล้วก็ขึ้นมา B หรือเปล่านะคะ ถ้าขึ้นมาสักประมาณนี้ไม่ผ่านแล้วก็ลงมาอีกนะก็เป็น C อีกเป็น D เป็น E อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เบรกปุ๊บก็ขึ้นไป ลักษณะโครงสร้างก็อาจจะไม่ต่างจากตรงนี้ อ่าเห็นไหมคะ A B C D E แล้วก็บินเปี้ยง retest มาก็ไปต่อ แต่ว่าการ retest ของเขาก็ต้องมีโครงสร้างเพื่อที่จะไปต่อเหมือนกันนะคะ ก็มันไม่ใช่อยู่ดีๆ มันก็จะไปเลย <laughs> ทุกการเดินทางมีเหตุผลเสมอนะคะสำหรับโค้ชเนาะก็โค้ชก็ยังคงมอง buy นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะตั้งรับตรงไหนแค่นั้นเองนะคะ ก็รอความชัดเจนนะคะ วันนี้อาจจะมาช้าเพราะว่าโค้ชรอความชัดเจน รอหน้าตาของกราฟก่อนว่า เออ เธอทำอะไร <laughs> ตอนนี้ก็เลยมองเห็นโครงสร้างคร่าวๆนะคะ ว่าเขาอาจจะทำ fooling หรือเปล่า อ่าเขาทำ fooling หรือทำอะไรนะคะราคาตั้งรับก็เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบแปด แปดสิบสองไอ้แปดสิบสองเนี่ยจะเข้าก็ต่อเมื่อ breakout ไปแล้วนะคะ breakout ไปแล้วเท่านั้นนะ แล้วก็ลงมาปึ้ง อ่า buy ขึ้นไปเก็บนะคะ ลงมาปึ้ง buy เก็บเนี่ยค่ะนะคะ แต่แล้วถ้าเกิดว่าเขาเบรกเขาเบรกแปดสิบสองไปนะคะ retest กลับมาแล้วก็ตั้งรับที่แปดสิบสองนะคะก็อาจจะขึ้นไปที่อ่าสี่ร้อยห้าถึงสี่ร้อยสิบสี่ สิบห้านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขา break break ราคาเหล่านี้ขึ้นไปนะคะ แล้ว retest ยืนตัวอยู่แถวแถวสิบสองสิบสามสิบสี่ก็ไปต่อนะคะ ตามราคาที่เราว่าไว้ก็คือสามสิบแปดสี่สิบสองอะไรไปนู่นเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะอันนี้คือโครงสร้างเล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าทั้งโครงสร้างเล็กโครงสร้าง time frame เล็ก time frame ใหญ่นะคะ ว่าเหตุและผลของมันมันเดินทางยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารความเสี่ยงของเราเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เอ็ม เอ็ม ค่ะนะคะ เอ็ม เอ็ม นะคะ ทุกอย่างเก็บนะกำไรก็เก็บนะกำไรก็เก็บนะอันนี้สำหรับ เอ็ม หนึ่ง เนาะ เอ็ม หนึ่ง นะคะ ตั้งรับอยู่ประมาณนี้เลย เจ็ดสิบหก สามสาม เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสอง นะคะ ตั้งรับ แล้วก็เอ่อ buy อะค่ะ ตั้งรับนะคะ ตั้ง buy นะคะ ขึ้นไปนี่ขึ้นไปเป็นพันจุดแล้ว เราหนีตั้งแต่สามร้อยจุดนะ ถูกปะอืม เราหนีตั้งแต่สามร้อยจุดแล้ว อ่า แล้วถ้านะ แล้วถ้ากราฟเบรกอย่างที่ว่านะ เบรกไปปึ้งปึ้ง อ่า ตามที่เราคาดการไว้อะค่ะนะคะ ก็ แล้วก็ buy ศูนย์แค่นั้นเองสำหรับโค้ชคือ follow buy นะคะนี่ก็ถึง ที พี แล้วอืมนะคะ buy ขึ้นมา buy ขึ้นมาเก็บ buy เก็บ buy เก็บจนกระทั่งไปถึงเนี่ยค่ะจุด ที พี ที่ว่าไว้ สามเก้าเก้าอ่าสามสี่สี่ร้อยสามสี่ร้อยห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเขา retest มาเอ่อไม่สามารถทะลุเข้ามาในโซนในนี้ได้นะคะในอ่าหมายในโซนในนี้ เขาก็จะไปต่อขึ้นต่อเลยก็ไปสามสามสี่สองศูนย์สองสามสองหกนะคะ ก็ไกลที่สามสิบห้าถึงสี่สิบสองเหมือนเดิมตามที่ว่าไว้นะคะ ในทุกๆ time frame มันจะมีความละเอียดเนาะจะมีความละเอียดของการเดินทางของกราฟนะคะอ่าถ้าเรามาดูที่ เอ็ม หนึ่ง นะมาดูที่ เอ็ม หนึ่ง เราก็จะเห็นโครงสร้างได้ได้เร็วขึ้นนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะก็ตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่าถ้ากราฟทำ อ่าทำ falling เนาะเออถ้ากราฟทำ falling ก็จะทำให้เราแบบว่าโอเคเห็นเห็นอะไรเห็นอะไรนะคะ เห็นอะไรได้บ้างนะคะ เห็นการเดินทางก็จะทำให้เราตัดสินใจแล้วก็วางแผนได้ง่ายขึ้นนะคะ อืม โอเคเนาะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ให้กราฟทำโครงสร้าง breakout ไป retest มาก็ buy ฉ่ำ นะคะ buy ฉ่ำขึ้นไปก็จะไปที่เดิมนะคะสามสาม เอ่อสามห้าสามสี่สามห้าเออสามสี่สามห้าถึงสี่สิบสองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปตรงนั้นนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์กันประมาณนี้เนาะแล้วก็คืนนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ มาดูว่าโครงสร้างของกราฟเป็นยังไงนะคะ time เล็ก time ใหญ่เขามีโครงสร้างของเขา มีเหตุมีผลของเขานะคะ เราก็แค่ วางแผนเดินตามเหตุผลของกราฟแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ